สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับโลกแห่งการดูดวงเยเป็นไงบ้างคะพฤษภาที่ผ่านมาเราก็ไปเลือกตั้งแล้วก็ใช้สิทธิ์ตามพลเมืองนะคะ แล้วก็ได้ในความเป็นนายกอาจจะถูกใจคนหรือไม่ถูกใจคนก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะที่รักจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผ่านพ้นไปแล้วเราก็ต้องกลับมาสู่โลกของความเป็นจริงคือโลกของการดูดวงเฉพาะกิจเฉพาะการเฉพาะหน้านะคะ ก่อนที่เราจะไปดูดวงกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก็ได้นะจ๊ะหรือตรงนี้กดหัวใจก็ได้นะคะ บันทึกคลิปเพิ่มเพื่อนกันได้นะ หรือคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะคะ เขาเรียกว่าคนที่ได้ทำคลิปหรือว่าได้ทำในสื่อแบบนี้จะได้มีกำลังใจให้กันและกันนะจ๊ะที่รักจ๋า และตอนนี้นะคะขออนุญาตนะคะ เรียนที่รักทุกคนให้รับทราบนะคะว่าคเณชาพันล้านของเรามีทั้งหมด 3 ช่องทางให้ท่านได้เลือกสรรแล้วนะคะ ช่องทางแรกนะคะก็คือบ้านฟ้านะคะ เข้านี่นะคะ เข้าหน้าเพจพี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูดวงกับคเณชาพันล้านนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามบ้านฟ้ากันนะ และข่าวดีนะคะ บ้านฟ้าตอนนี้ 5.6 พัน subscribe แล้วเย้ อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะต่อไปนะคะ มาแรงแซงทางโค้งนะจ๊ะแล้วก็เป็นที่นิยมกันมากๆแล้วตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า so hot นะคะ คือบ้านดำของเรานะคะ หรือพี่ TikTok นะคะ หน้าโปรไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตาม 12,000 Subscribe แล้วเย้ บอกก่อนนะคะ รีบเข้าไปติดตามกันนะ เพราะว่าอาจารย์จำได้ทุกโมเมนต์และก็จำได้นะคะ ว่าใครโรยตัวพิมพ์ หรือว่าโรยตัวเข้าไป เม้นคอมเมนต์สร้างสรรค์เนี่ยบอกก่อนนะว่าจดจำได้ทุกยุทธนะจ๊ะแล้วก็ไม่พลาดนะคะ อันนี้ไม่พลาดเด็ดขาดนะคะ ก็คือบ้านสีแดงสามเหลี่ยมเรานี่ขึ้นมาแล้วพิมพ์คำว่าคเณชาพันลานะคะ อย่าลืมไปกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือว่ากด subscribe กันได้ก็ไม่ติดนะคะ ฝาก 3 ช่องทางให้คุณได้เลือก ว้าว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันจันทร์นะคะ ในเดือนมิถุนาจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ตั้งจิตตั้งใจมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นะคะ แล้วก็ท่องนะโมตัสสะ3จบนะจ๊ะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 5 ใบนะคะ เป็นตัวแทนของผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนมิถุนาโอ้โห แป๊บๆก็กลางปีแล้วว่องไวไวว่องกันเลยนะจ๊ะ ครบแล้ว ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ดวงประจำเดือนมิถุนาดวงประจำเดือนมิถุนาได้แก่เปาะโอ้โห1ดาบโอ้โห10ดาบเปาะโอ้โหโอ้โหทำไมมันเจ็บจัง9ไม้เท้า4ไม้เท้าสุดท้ายเปาะโอ้โห10ถ้วยร้ายแรงนะจ๊ะร้ายแรงแต่แค่บางเรื่องนะจ๊ะจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป3คะแนนจ้า อย่างแรกนะจ๊ะขออนุญาตเราต้องมาพูดบริบทตัวดึงก่อนนะคะบริบทตัวหนึ่งคือไพ่10ถ้วยไพ่10ถ้วยนะคะบอกก่อนนะว่าเดือนมิถุนายนนี้ใครที่เกิดวันจันทร์อยากให้คุณไปใส่ใจในเรื่องของครอบครัวจะมากกว่าหรือทั้งหมดในลักษณะของมิถุนาให้อยู่กับครอบครัวให้ได้มากที่สุดดิ้งดังดงแดงหรือจะต้องไปเที่ยวแทงเอากับเพื่อนเบรกได้เบรกหรือว่าจะต้องมี partner หุ้นส่วนชะลอได้ชะลอช้าหรือว่าจะมีการลงทุนอะไรก็ตามพยายามเอื้อยไปเอื้อยมาเอื้อยมาและเอื้อยไปนะจ๊ะเพราะว่าไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์ดีที่สุดคือไพ่ของความเป็น Family ไพ่ของคู่รักเป็นไพ่ของการที่คุณจะต้องใช้เวลาทุกๆวันทุกๆประเภทอยู่กับครอบครัวเห็นไหม10ถ้วยบวก4ถ้วยครอบครัวเป็นหลักมากๆและจงจำไว้ถ้าใครจะขอแบบช่วยหน่อยอะไรหน่อยอ้างครอบครัวคุณไปได้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้จริงๆมันไม่ได้จริงๆครอบครัวจะต้องใช้เงินใช้ตรงนั้นใช้ตรงนี้และที่สำคัญจะต้องเด็ดและก็ต้องเดี่ยวด้วยนะจ๊ะเด็ดเดี่ยวคืออะไรมันจะมีสิ่งเร้ามาหาคุณพี่ๆช่วยหนูหน่อยพี่ๆอย่างนั้นพี่ๆอย่างนู้นเฮ้ยเมื่อก่อนช่วยเราไปนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่เฮ้ยเดี๋ยวก็คืนหน้าไม่ไว้ใจเหรอตอบตรงๆในใจพอนะไม่ต้องพูดออกในปากนะเดี๋ยวเขาด่า ในใจบอกไม่ไว้ใจและห้ามไว้ใจนะเพราะว่าไพ่หนึ่งดาบคือไพ่คุณจะต้องยืนหยัดด้วยตัวของตัวเองเพราะว่าถ้าคุณไปให้ใครกู้ค้ำประกันหรือมี partner หุ้นส่วนคุณจะมีในลักษณะ10ดาบคือการโกงกันเกิดขึ้นไพ่ของการแปรเปลี่ยนหักเหลี่ยมโหดไพ่ของการแทงข้างหลังกันเกิดขึ้นและถึงเวลาปุ๊บคุณเสียไปแล้วเขาไม่เอาเงินมาคุณเอาเงินมาคืนคุณตามที่คุณหวังเพราะคุณมาติดไพ่9ไม้เท้าไพ่9ไม้เท้าคือไพ่ของการดิ้นรนเป็นไพ่ของการที่พูดไม่เข้ากลืนไม่ออกนะจ๊ะและก็เป็นไพ่ของการที่คุณกำลังมีความโดนบูลลี่ตลอดเวลาอย่างที่บอกว่าจงจำไว้เดือนมิถุนาคือเดือนของการอยู่ภายในครอบครัว อยู่กับคนที่คุณรักอยู่กับแฟนอยู่กับ buddy แต่ถ้าบริบทของเพื่อนหุ้นส่วนหรืออะไรก็ตามที่มาขอร้องหรืออย่าเอาความไว้ใจมาทำร้ายกันและกันเพราะว่าไม่ฉะนั้นคุณจะเจอโดนการหักหลังการแทงและถึงเวลาปุ๊บคุณจะพูดไม่เข้ากลืนไม่ออกและกลายเป็นว่าคุณจะต้องมารับหนี้ด้วยตัวของตัวเองไม่มีใครเชื่อเหลือและเกื้อกูลคุณนะจ๊ะส่วน signature นะคะส่วน signature ในการทำบุญให้คุณเน้นทำบุญเกี่ยวกับคนตายเช่นผ้าห่อศพโลงศพการบูรณะ การบูรณะของเมรุหรือว่าการถวายหรือว่าช่วยทำบุญพวกน้ำเตาเผาอะไรแบบนี้ค่ะสามารถทำบุญกับคนตายบอกได้เลยว่าเลิศมากๆค่ะอาจารย์สันฟันตรงๆก่อนที่จะปิดคลิปนะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนะคะแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์สร้างสรรค์กันนะจ๊ะที่รักจ๋าคุณจะได้ไม่พลาดทุกมิติในการดูดวงวันนี้ไปกันก่อนค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย